เลี้ยงนกตัวเดียว ทำไมถึงไม่ค่อยร้อง แล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไง คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมหนุ่มนกลิกนะครับ มีน้องๆหลายคนนะครับ ก็ทักเข้ามาในเพจ ก็คือเพจนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกลิกครับ ก็ถามผมมาว่าพี่ครับผมเลี้ยงนกอยู่ตัวเดียว มันไม่ค่อยร้อง จะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งตามปกตินกหัวจุกนะครับ ที่ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงนกมานะครับ ก็เวลาเลี้ยงกันหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะร้องดี เพราะว่ามันโยนเพลงกันถูกไหมครับ ตัวนี้ร้องอ่ะแขวนไว้หลังบ้านนะครับ ตัวนั้นร้องตัวแขวนไว้หน้าบ้านก็ร้องรับ แขวนไว้ข้างๆบ้านก็ร้องรับ หรือแขวนไว้ที่ต้นไม้นะครับ มันก็โยนเพลงกันไปโยนกันมา แต่ทีนี้เนี่ยเวลามันอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยร้อง เพราะว่านกถ้ามันไม่ไม่มีตัวที่โยนเพลงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยร้อง มันเป็นเรื่องปกติของนกหัวจุกครับ โดยธรรมชาติของมันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยงนกตัวเดียวอ่ะจะแก้ไขยังไงบ้าง วิธีแก้ไขมันก็จะมีอยู่สามวิธี วิธีแรกก็คือซื้อนกมาเพิ่มนะครับ ถ้าใครสามารถนะครับซื้อนกมาเพิ่ม ก็ซื้อมาเลี้ยงไว้สักสองตัวหรือสามตัวนะครับ โดยส่วนใหญ่ควรจะเลี้ยงสักสามตัวนะครับ เพราะว่าบางทีเลี้ยงสองตัวเนี่ยไอตัวหนึ่งก็จะเกรงตัวหนึ่งนะครับ ด้วยตะบะที่บางทีมันเหนือกว่ากันนะครับ มันก็จะไม่ค่อยร้องเหมือนกันนะครับ มันโยน ไอตัวนี้ข่มได้ตัวนั้นก็ไม่ค่อยร้อง ทีนี้พอมันมีสามตัวมันจะมีตัวแทรกนะครับ ก็คือมันก็จะร้องละนะครับ ตัวหนึ่งร้องตัวสอง ไม่ค่อยร้องตัวสามก็จะแทรกขึ้นมา มันก็จะพากันร้องคราวนี้นะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับ ซื้อมาเลี้ยงสักสามตัว ก็จะร้องเยอะขึ้นละนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าไม่ไหวนะครับ ซื้อมาตัวหนึ่งก็พอละ ถ้าซื้อสองตัวสามตัวก็ด้วยกำลังเงินที่มันช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีก็ไม่อยากซื้อนกนะครับ หรือว่าด้วยที่แขวนที่มันจำกัดนะครับ ก็ด้วยเวลาที่จำกัดก็ไม่อยากเลี้ยงนกหลายตัว มันก็จะมีวิธีเพิ่มเข้ามาวิธีที่สองก็คือ เปิด YouTube ให้นกฟัง ซึ่งเพลงใน YouTube อ่ะตอนนี้นะครับ วิดีโอเกี่ยวกับเพลงนกเนี่ย เยอะมากนะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือมี YouTube ที่สำหรับก๊อปนกนะครับ แล้วก็บางบาง YouTube ก็เป็นโชว์นกของตัวเองนะครับ ไอตัวนั้นแหละครับเราเอามาเปิดได้นะครับ เปิดให้นกมันฟังนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดใกล้ๆหรอกครับ ก็เปิดให้มันเพียงได้ยินแว่วๆนะครับ อย่างเช่นเราแขวนนกหน้าบ้านเนี่ยเราอาจจะเปิดเพลงไว้ในบ้านก็ได้ หรือ เปิดไว้หลังบ้านก็ได้ แต่ให้นกได้ยินนะครับ พอนกมันได้ยินมันก็จะโต้ตอบกัน มันจะมีการรบกัน รบในการร้องก็คือร้องโต้ตอบร้องอัดกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็กระตุ้นเป็นช่วงเวลาไปนะครับ อาจจะช่วงเช้าสักพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ช่วงเย็นอีกสักชั่วโมงหนึ่งก่อนอาบน้ำนก ช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ช่วงนั้นนะครับก็ช่วงหนึ่งนะครับก็คือเปิดได้ แต่ไม่ใช่ว่าเปิดทั้งวันบางทีเปิดทั้งวันนกมันก็รู้ครับ <laughs> เพราะเพราะว่าด้วยสัญชาตญาณนกมันก็รู้แล้วว่า ของแท้หรือของจริงเนาะทีนี้วิธีที่สาม ก็คือพานกเที่ยวนะครับ จริงๆวิธีนี้ผมว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการการทำให้กระตุ้นการร้องของนก คือหนึ่งนะครับถ้าเราพานกเที่ยวเนี่ยนกมันจะรีแลกซ์นกมันจะผ่อนคลายของมัน ก็คือมันอยู่บ้านนานๆแล้วมันเริ่มเครียดแล้วไปไหนก็ไม่ไปนะครับกูก็อยู่ของกูตัวเดียวนะ <laughs> ก็เหงาบ้างอะไรบ้างบางทีมันก็ไม่ร้องเนาะแต่พอมันได้พาไปเที่ยวเนี่ยมันจะเห็นบรรยากาศภายนอกแล้ว ตามถนนหนทางนะครับ ไปแขวนบ้านเพื่อนที่มันมีแขวนตามเสาไฟฟ้า แขวนตามร่มไม้หรือแขวนตามร้านน้ำชาเงี้ย โดยการพาเที่ยวก็จริงๆไม่จำเป็นที่ต้องไปลบกับเขานะไม่ต้องไปเทียบนกนะครับแค่พาไปเที่ยวเฉยๆทำให้นกมันเริ่มกระตุ้นตัวเองนะครับอยากร้องอยากเล่นอยากริกนะครับ กระตุ้นตัวเองให้ไม่เครียดเป็นการผ่อนคลายนกแล้วก็ดีอีกอย่างก็คือทำให้นกเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันด้วยนะครับแล้วมันก็จะไปเจอเพลงแปลกๆอะไรซึ่งบางทีมันอาจจะก๊อปของมันเองก็ได้นะเราก็ไม่รู้แล้วแต่ด้วย ไอ คิว ของนกด้วยความฉลาดของนกมันอาจจะไปก๊อปเพลงคนนู้นคนนี้มาตัวนู้นตัวนี้มานะครับมันก็จะอาจจะได้เพลงใหม่ๆมาด้วยแล้วก็ทำให้นกไม่เครียดด้วยที่สำคัญ ดังนั้นนะครับสามวิธีลองนำไปใช้ดูนะครับสามวิธีนี้ใช้ได้ผลครับแล้วก็นกก็จะร้องเยอะขึ้นนกก็จะกระตุ้นคึกคักขึ้นจิตใจดีขึ้น ไม่เครียดมีความสบายอกสบายใจนะครับ ลองใช้นะครับลองนำไปปรับใช้ของกับเรานกเราดูนะครับ ซึ่งก็มันจะทำให้นกเราดีขึ้นนะครับซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่านกเราจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับเราก็ลอง ปรับตามวิธีที่ ที่มันสมควรให้เหมาะกับนกเราแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับใครที่มี อยากมีความรู้เรื่องอะไรนะครับก็ทัก inbox เข้ามาได้ในเพจผมนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับก็ไปกดไลค์นะครับกดแชร์ กดกระดิ่งกันนะครับถ้ามีวิดีโอใหม่ๆนะครับ มันก็จะเตือนเราครับ YouTube เขาก็จะเตือนเรานะครับ เราก็จะได้รับวิดีโอเรื่องใหม่ๆจากผมนะครับ โอเคนะครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงนกครับผมหนุ่มนกลิกสวัสดีครับ